อยากปิดงานไวต้องรู้เทคนิคนี้ วันนี้เราจะพามาดูการยิงแผ่นสำหรับห้องที่ไม่ค่อยได้ฉาก ว่าเราจะมีเทคนิคยังไงที่จะตัดแผ่น สำหรับห้องที่ไม่ได้ฉากลองมาดูกัน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ห้องนี้มันจะไม่ค่อยได้ฉากเท่าไหร่นะครับ ผมจะให้ช่าง วัดออกมาจากมุมจากมุมผนังเลยนะครับ ออกมาเมตรสิบห้าเซนแล้วเราจะยิงแผ่นแรกเลยนะครับ พอเวลายิงวัดมาเมตรสิบเมตรสิบห้าแล้วให้แผ่นชนให้เสมอทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วยิงแผ่นได้เลยครับ
ทำไมเราถึงยิงแผ่นที่สองก่อนแล้วทำไมเราถึงวัดออกมาเมตรสิบห้าเซนปกติแผ่นฝ้าของเรามันจะเมตรยี่สิบเซนนะครับแต่ห้องมันเสี้ยวเราก็เลยวัดออกมาแค่เมตรสิบห้าเผื่อเวลาเรา เวลาเราตัดแผ่นที่ติดผนังเราจะได้ ตัดออกห้าเซนอีกด้านหนึ่งมันอาจจะ เมตรสิบห้าอีกด้านหนึ่งอาจจะเมตรยี่สิบก็ได้นะครับเพราะเรายิงแผ่นที่สองมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอเรายิงแผ่นแรกเสร็จแล้วเราก็มาดูหัวรอยต่อของหัวเวลาแผ่นมันได้ฉากหัวมันจะเสมอกันนะครับมันจะไม่เสี้ยวไม่บิดไม่เบี้ยว ถ้าเกิดแผ่นมันไม่ได้ฉากแผ่นมันอาจจะยักกันเราอาจจะต้องเสริมซีไลน์อีกตัวหนึ่งเพื่อจะมารับแผ่นหัวที่สองมันจะทำให้เราสิ้นเปลืองซีไลน์โดยใช่เหตุนะครับเวลาเรายิงแผ่นที่สองเวลาเราห้องที่ไม่ค่อยได้ฉากยักยักกันเยอะๆแบบนี้ครับ เวลาเก็บเศษปกติถ้าแผ่นมันยักกันเราก็จะวัดหัวท้ายอย่าวัดด้านเดียวแล้วตัดเลยนะครับแผ่นอาจจะไม่ได้กันควรจะวัดหัวท้ายพอเราวัดหัวท้ายได้แล้วเราก็มาตัดแผ่นแผ่นเราใช้เป็นแผ่นคานอฟนะครับตัวแผ่นคานอฟตัวนี้เป็นแผ่นชนิดธรรมดานะครับใช้สำหรับงานฝ้าทั่วไปขอบจะคมเวลายิงก็จะไม่ผุบมากเพราะแผ่นของคานอฟจะอัดมาค่อนข้างแน่นเวลาทาสีแล้วจะเรียบไม่เป็นรอยทำให้ช่างอย่างเราเราทำงานได้สะดวกสบายขึ้นโดยไม่ต้อง กลัวว่าแผ่นจะเป็นรอยง่าย พอยิงแถวแรกเสร็จไปแล้วเราก็มาเริ่มปิดแถวที่สองกันเลยนะครับโดยยิงแผ่นแรกไปก่อนแล้วถึงจะเก็บเศษด้านข้างสองข้างเพราะว่าพอเรายิงแผ่นแรกไปมันจะได้เป็นแนวฉากให้เราเผื่อจะมาวัดเพราะว่าห้องมันไม่ได้ฉากเราต้องวัดด้านข้างหัวท้ายเทคนิคการยิงแผ่นห้องที่ไม่ได้ฉากก็จะมีประมาณนี้นะครับยิงแผ่นกลางก่อนแล้วก็มาเก็บเศษด้านข้างสองข้างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับ การปิดแผ่นฝ้าห้องที่ไม่ได้ฉาก ถ้าเรามีเทคนิคดีๆ ของดีๆ อย่างแผ่นฝ้าคานอฟมันก็จะทำให้งานเราดีขึ้นเร็วขึ้น ลองไปทำดูนะครับ